สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยเลิกงานสี่โมงแลง ข้อยลางานสองชั่วโมงเนื่องจากว่าข้อยจะมาเฮ็ดธุระ ธุระของข้อยก็คือมาเติมแก๊ส <laughs> ร้านแก๊สเขาปิดห้าโมงแลงเนาะ ข้อยเลิกงานหกโมงข้อยก็เติมบ่ทัน แล้วข้อยก็เลยลางานสองชั่วโมง เรื่องของเรื่องข้อยก็เคลียร์พักร้อนนำล่ะ พักร้อนข้อยเหลือตั้งห้ามื้อพู้นเนาะ ข้อยสิเคลียร์ให้มันเบิดพฤศจิกานี่ล่ะ พอเติมแก๊สแล้วข้อยก็สิกรอกขนมรอพ่อใหญ่วินัย กรอกเพิ่มอีกสามสิบโล เพราะว่าข้อยกรอกเมื่อคืนน่ะมันบ่พอ มื้อนี้มีออเดอร์เจ็ดสิบสามโล ส่งสิบสามบ้าน กรอกแล้วแล้วข้อยก็สิเรียงใส่ลังโฟมอย่างดีเพราะข้อยย้านมันแตก พอพ่อใหญ่วินัยเลาเลิกงานมาแล้วเลาก็สิขนขึ้นรถ เอาไว้ข้างหน้ารถนำ เอาไว้ข้างหลังรถนำ ข้อยย้านฝนตกฮำหัว ส่วนพะโล้ข้อยก็เอามันไปนำคือเก่า เพราะว่าตอนนี้ข้อยอุ้มมันไว้ ให้พ่อใหญ่วินัยเลาขนขนมขึ้นรถผู้เดียว พอขนขึ้นหน้ารถเรียบร้อยข้อยก็สิเอาพะโล้ไปไว้ในรถ ข้อยก็สิมาขนซอยพ่อใหญ่วินัยบาดนี้ เอาไว้ข้างหลังรถนำ เพราะว่าข้อยสิแล่นส่งข้างหลังให้มันเบิดก่อน จั่งสิไปส่งข้างหน้า ดีแต่ว่ามื้อนี้ฝนบ่มาต้อนรับ ฝนมันตกอยู่เดะแต่มันตกตอนเที่ยงๆโปรยๆ พอมายามแลงมันผัดหยุดตกดีขนาดเลย ข้อยก็ย้านไปตกฮำหัวกลางทาง ฝนแฮ่งมักตกบ่ทั่วฟ้าอยู่ ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าคนที่สองเลาสั่งห้าโล ลูกค้าคนแรกเจิมข้อยเลยโทรไปบ่รับ ข้อยก็โมโหอยู่เดะ บ่พร้อมสิสั่งจักสิสั่งเฮ็ดหยังเสียเวลาคนมาส่ง พอส่งลูกค้าคนที่สองแล้วก็สิตรงดิ่งมาคนที่สาม ลูกค้าคนนี้เพิ่นเป็นลูกค้าประจำข้อยเพิ่นสั่งเทื่อละสิบยี่สิบโล มื้อนี้เพิ่นสั่งยี่สิบสองกิโล พอมาฮอดเลาก็ยื่นเงินให้เลยบ่ทันได้เห็นของอยู่ <laughs> ลูกค้าคนนี้เอิ้นบักโดนหนึ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาที่ไหนได้ส่งผิดบ้าน <laughs> บ้านเลาอยู่อีกฝั่งทางหนึ่ง ลูกค้าคนนี้เลากำลังสิจกเงินจ่าย พ่อใหญ่วินัยยืนรอรับเงินเป็นตาสิโตนคัก ส่วนลูกค้าคนนี้เลาก็เป็นลูกค้าประจำคือกัน เลาบ่อยู่บ้านมื้อนี้เลาสั่งยี่สิบโล เพิ่นบอกว่าให้ขนเข้าไปในบ้านเลย เดี๋ยวเลาสิโอนเงินให้นำก้นเลาว่า พ่อใหญ่วินัยเลาก็สิทำการขนผู้เดียว ส่วนข้อยข้อยก็สิยืนให้กำลังใจโดยการถ่ายคลิป ส่วนลูกค้าคนนี้เลาบ่ทันได้เลิกงาน เลาบอกว่าให้มาส่งแม่เลาก่อน พ่อใหญ่วินัยบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ เลาก็ยืนให้ถ่ายดีดี <laughs> ส่วนลูกค้าคนนี้เลาสิสั่งกลับบ้านต่างจังหวัด เลาบอกว่ารอบหน้าเดี๋ยวพี่สั่งอีกนะ ส่วนลูกค้าคนนี้เลาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย ข้อยมาเลากำลังสิปิดร้านพอดีจบเจือมาทันเลา ส่วนลูกค้าคนนี้ก็ลูกค้าประจำคือกัน เลาบ่อยู่บ้านเลาให้ลูกชายเลารับแทน เลาบอกว่าเดี๋ยวพี่โอนเงินให้นะ ส่วนลูกค้าคนนี้ก็บ่ทันได้เลิกงานคือกัน เลาให้พ่อใหญ่วินัยไปแขวนไว้หน้าห้องเดี๋ยวเลาโอนเงินให้
ส่วนลูกค้าคนนี้เลาเพิ่งสั่งเทื่อแรกเลาอยากชิมเลาว่า พี่คนนี้เป็นลูกค้าคนสุดท้ายเลาก็เป็นลูกค้าประจำคือกัน มื้อนี้เลาสั่งเจ็ดโล จบการส่งขนมในวันนี้กับออเดอร์เจ็ดสิบสามกิโล
พอกลับมาบ้านข้อยก็ต้องมากรอกขนมต่ออีก เพราะว่ามีออเดอร์รอรับอีกแล้วมื้ออื่น มื้อนี้ส่งของผ่านฉลุยฝนบ่ตกฮำหัว ปานนั้นล่ะว่ามื้อนี้ส่งขนมเร็ว ณ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มคือเก่า ขอเวลากินข้าวก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย